สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่รายการ GCDC
GCDC Podcast
CC Podcast
Podcast Cast Cast นะครับผม วันนี้เราอยู่กับกลุ่มพวกเราปอนาเคิลนะครับผม
ปอนนาเคิลครับ
ใช่แล้วครับผม
ก็ผมปอนนะครับผม
ผมปอนครับ
ผมปอนเหมือนกันครับ
แม่ปอนเหมือนกันเลย
<laughs> ปอนเหมือนกันด้วย เรามากันกับ double ปอนนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมกลุ่มเราถึงต้องชื่อว่าปอน
ใช่ครับผม
ปอนนาเคิล
ปอนนาขึ้น
นาเคิล yes sir
ครับวันนี้ก็มาอยู่กันในหัวข้อของ Art Talk นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงศิลปินชื่อดังสองคนด้วยกัน
ครับ
อ่ะ
ใครบ้าง
คนแรกนะครับนำโดยวินเซนต์แวนโกะ
ว้าว
อ๋อ ผมฟังเพลงเขาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคนเนี้ย
ใครครับเนี่ย
ไป ไป The Rapper ป่ะ
เอาแวนโกะเออใช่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 
<laughs> ถูกแล้วเออเราไม่ได้พูดถึงศิลปินคนนั้น แต่วันนี้เราพูดถึง
อ๋อ
วินเซนต์แวนโกะ
ศิลปินอีกคนหนึ่งใช่วินเซนต์แวนโก
อ่าโอเคโอเค
ครับคนต่อไปนะผมนั่นก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชี
ไอ้คนนี้ผมก็ติดตามนะ คือผมก็ดูหนังเขาบ่อยเหมือนกัน
ไม่ใช่ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับคุณป๊อต
อ๋ออ๋อ อ๋อโทษ
คนละคนฮะ
ผมว่าเราจะเริ่มติดตลกกันไปแล้ว
ใช่เรามาเข้าสู่ประเด็นกันดีกว่านะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปภาพของทั้งสองศิลปินชื่อดังกันนะครับผมโดยเริ่มที่ภาพแรกนะครับผมนั่นก็คือ
มามามา
Wheatfield with Crows นะครับผมนั่นก็คือเป็นผลงานของวินเซนต์ ฟันโกะ
อ่า
นั่นเองนะครับ
เราพูดถึงคร่าวๆหน่อยดีกว่าว่าผลงานนี้มันเป็นรูปอะไรยังไง
อ่ะว่าไปครับคุณป๊อต
ก็คือ ต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยที่เราเห็นผลงานนี้เนาะก็ดูเลยรู้เลยว่าเป็นแวนโกนะครับ ก็ด้วยความที่แบบว่าท้องฟ้าเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นภาพที่ชื่อว่า Starry Night นะครับผมก็จะเป็นภาพท้องฟ้านะครับ
ใช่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 
ที่เป็นท้องฟ้าที่แบบเป็น
ที่หมุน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 
มัน
หมุนๆ
อ่าใช่
ทุกคนก็จะรู้ว่าเออเนี่ยเป็นภาพของแวนโกนะครับ ก็มันจะมีความคล้ายคลึงกันด้วยความที่สีของท้องฟ้าที่มีความคล้ายคลึงกันเทคนิคการใช้พู่กันที่คล้ายคลึงกันนะครับผม
ใช่ครับ
เขาว่ากันว่าครับเป็นภาพที่เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่วินเซนต์แวนโกเนี่ยเขาจะได้ทำการฆ่าตัวตายเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นภาพเนี้ยก็เกิดขึ้นเมื่อ
เมื่อปี
เดือนกรกฎาคมปี
1890
1890 นะครับ
ใช่ครับ
1890ครับผม
ครับผมก็เราจะย้อนกลับไปที่ประวัติของแวนโกสักนิดหน่อยนะครับว่าทำไมเนี่ยเขาถึงเลือกที่จะ ตัดสินใจในที่จะฆ่าตัวตายนะครับผม
อืม
ครับผม ขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรียบเรียงคำในหัวไม่ถูกคลิปโลนะ
คลิปโลคลิปโล ซิงซาว one
เมื่อกี้กูกับมึงแย่งกันพูดปีด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
ไป
one two
ทูที ครับผมเดี๋ยวเราไปที่ภาพแรกกันนะครับผมเป็นภาพ Wheatfield with Clouds นะครับผมหรือว่าเป็นภาพของวินเซนต์แวนโกนะครับเมื่อกี้ใครเด้ง
อ่าใช่ครับ อะไรมันสั้น
<laughs> โทรศัพท์เด้งนิดนึงโอเคผมขออนุญาตปิดแป๊บนึงโอเคครับก็เป็นภาพของวินเซนต์แวนโกนะครับก็เป็นภาพเกิดขึ้นเมื่อปี 1890 ครับเดือนกรกฎาคม
ๆอ่าใช่ครับผม
ครับก็เขาเชื่อว่าภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายครับที่วินเซนต์แวนโกเนี่ยได้ทำการวาดนะครับก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายนะครับผมก็ อยากจะย้อนกลับไปที่ประวัติช่วงชีวิตในวัยเด็กของเขาหน่อยว่าเออเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกที่จะ จบชีวิตตัวเองด้วยวัย 37 ปีนะครับผม
อ่าใช่ครับผม
ว่าเขาเจออะไรมาบ้างทำไมเขาถึง เลือกที่จะ จบชีวิตตัวเองในที่สุดนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับก็ในช่วงวัยเด็กเนี่ยวินเซนต์แวนโกะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาทั้งในเรื่องของครอบครัวแล้วก็มีเรื่องของการผิดหวังบ้างไม่ว่าจะเป็นการผิดหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็การผิดหวังในเรื่องของ
อืม
คือตอนเด็กๆเนี่ยเขาอยากเป็นนักเทศน์นะใช่
อ่าใช่ใช่ครับเขาอยากเป็นนักเทศน์
เขาอยากเป็นนักเทศน์ครับแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมีความผิดปกติทางด้านจิตอยู่แล้วครับผม
ใช่ อืม
ก็เลยทำให้เขาไม่เป็นที่ยอมรับในตอนนั้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นนักเทศน์ครับผมก็เลยทำให้เขาผิดหวัง
ใช่ ถูกอ่า ใช่ครับผม
กับเรื่องนั้น
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งด้วยความที่เขาผิดหวังมาหลายครั้งรวมถึงกับปัญหารอบๆตัวเขาด้วย ด้วยความที่เขา สุขภาพจิตก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วครับก็เลยกลายเป็นว่ามันถูกแบบ
ถาโถมถาโถม
ถาโถมมา
อ่าใช่
เข้ามา
เรื่อยๆถูกถาโถมเข้ามาเรื่อยๆจนมันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นความเครียด
ใช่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  อื
เป็นภาวะซึมเศร้าประมาณนั้นครับก็
ม
อืม
เลยทำให้ ภาพของเขาเนี่ย ที่ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยก็เลยมีความแบบบิดเบี้ยวมากขึ้นมากขึ้นจากที่เราได้พูดไปนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้วาดภาพแนวๆนี้เขาวาดภาพเกี่ยวกับ
ชนชั้นกรรมกร
ชนชั้นกรรมกรใช่ครับ
อ่าใช่ใช่พวกชาวนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ของภาพ Wheatfield with Crows นะครับผมก็ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ท้องฟ้าเนี่ยมีความแบบ สะพรึงน่ากลัวนะครับผมเป็นภาพที่มีอีกาเนี่ยบินอยู่ท่ามกลาง
ใช่
ทุ่งข้าวสาลีใช่ครับผมแล้วก็เป็นภาพที่ปลายทางของทุ่งข้าวสาลีเนี่ยดูเหมือนว่าจะเลือนหายจางหายไปจากภาพนะครับผมก็เหมือนว่าจะเป็นสื่อของ
ทุ่งข้าวทุ่งข้าวสาลีใช่
เส้นทางของความตายเนี่ย มาเยือนแวนโกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ความหมายของภาพนี้ครับ เดี๋ยวเราไปพูดกันถึงเทคนิคของภาพนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมก็ภาพนี้เนี่ยถูกวาดด้วยเทคนิคที่เรียกว่า impasto นะครับผมก็คือการใช้พู่กันเนาะ
อื ม
วาดด้วยสีเนี่ยที่หนัก ที่หนาจนทำให้ภาพเนี่ยมันมีความแบบนูนขึ้นมาเป็น3มิติหรือที่เราเรียกว่าภาพแบบนูนต่ำเนาะ
ใช่ อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเรามองภาพเนี่ยมันก็เหมือนแบบภาพมันขยับได้
มันมีความมี
เหมือน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ชีวิตนะครับผมพอมันเป็นศิลปะแบบนูนต่ำนะครับผม
อืมใช่
เดี๋ยวเรา ขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องสีภาพเรื่องของท้องฟ้าเรื่องของทุ่งข้าวสาลีแล้วก็อีกาของเราเนี่ย
ครับผม
<laughs> ครับครับ
ว่าไปครับ
ใช่ครับ ก็ด้วยความที่ท้องฟ้าเนี่ยมันมีความแบบดูหม่นหมองเนาะมีความน่ากลัวนะครับคือ มีข่าวลือเหมือนกันว่าวินเซนต์แวนโกนะครับเป็นคนที่ตาบอดสีนะครับผมก็เลยทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมันมีความ
ใช่ครับผม
ดูหม่น ดูแบบมีความแบบสีที่แปลกตาออกไปนะครับผมซึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างที่คุณปอนเคยเล่าให้ผมฟังนะครับก็มีเหมือนแบบว่ามีการเอาภาพนี้เนี่ยไปทำให้เหมือนแบบว่าให้มันเป็นปก
กลับมาเป็นสีปกติเท่าที่แบบคนทั่วไปเห็น
ใช่ครับซึ่งมันก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับผม
อืมนะครับผมก็เลยทำให้เกิดข่าวลือนี้ขึ้นว่าวินเซนต์แวนโกเนี่ยตาบอดสีเนื่องด้วยสีที่ ภาพศิลปะที่เกิดขึ้นจากเขานะครับสีที่เขาใช้นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลงานของ
ดาวินชีนะครับผมที่มีชื่อว่า
อ่า
The Last Supper นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกเกริ่นก่อนนะครับว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเขาเป็นศิลปินช่วงยุคเรเนซองส์นั่นเองนะครับ
โห
ต้องเขาเนี่ยถูกเรียกได้ว่าเป็นบุรุษแห่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเลยนะครับผม
อ
อ่า
ทุกคนเราสงสัยกันนะครับว่าทำไม
ืม
นะครับเนื่องด้วยว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีซึ่งในที่นี้ผมจะขออนุญาตเรียกว่าดาวินชีแล้วกันตัวดาวินชีเขาเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความสามารถหลายอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายวิภาคเป็นศิลปินเป็นทุกเรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนั่นเองนะครับผมในยุคนั้นนะครับผม
อืม <laughs> ครับ
<laughs> เป็น
ใช่คือเขาเก่งมากนะครับผมซึ่งต้องถ้าในด้านศิลปะเนี่ย
อืม
ผมต้องบอกว่าเขาเป็นเหมือนคนละขั้วกับวินเซนต์แวนโกะเลย
อ่า
อ่าทำไมครับ
วินเซนต์แวนโกะเนี่ยเขาจะเป็นแบบอารมณ์ใช้ศิลปินใช้แสดงความรู้สึกตัวเองใช่ไหมครับ
อ่าแน่นอน
อ๋อใช่
แต่ว่า
แน่นอน
ใช่ใช่
ดาวินชีเนี่ยเขาเป็นคนที่ศึกษากายวิภาคศาสตร์มา
อ
อ่า
เขาผ่านการทดลองจากศพหรืออะไรอย่างนี้มามากมายนะครับจนเขาเชี่ยวชาญในกายวิภาคศาสตร์นะครับจนทำให้เวลาเขา
ืม
ทำผลงานศิลปะเนี่ยในลักษณะของ รูปลักษณ์ตัวบุคคลหรืออะไรเงี้ยจะออกมา perfect มาก
อ่าผมจำได้อยู่ผมเคยเห็นอยู่ภาพหนึ่งที่ว่าเป็นเหมือนเป็น Anatomy
ใช่ เป็น anatomy ที่แบบหลายๆขาใช่ครับผมก็มาพูดกันถึงในรูป
อ่า
The Last Supper ของเขากันดีกว่านะครับผม The Last Supper นะครับหรือว่าในชื่อไทยก็คืออาหารมื้อสุดท้ายนะครับผมเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังชิ้นที่สำคัญที่สุดนะครับของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับในซึ่งเป็นศิลปินเอกของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเลยนะครับซึ่งประวัติของรูปนี้นะครับผมซึ่ง
อืม
ดาวินชีเนี่ยเขาวาดรูปนี้นะครับให้แก่ดยุคกลูโดวิโกสฟอร์ซานะครับผมซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ของเขานะครับซึ่ง ภาพวาดนี้เนี่ยวาดขึ้นตามเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือว่าง่ายๆคือกล่าวถึงพระเยซูนะครับผม
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่ารูปนี้เนี่ยจากที่ทุกคนสังเกตนะครับผมก็จะเป็น
อืม
รูปพระเยซูทานพระกายอาหารกับสาวกของเขานะครับผมแต่คุณรู้หรือไม่
อ่า
อืม
ว่ารูปเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่รูปวาด มันมีสัญญาอะไรต่างๆมากมายในรูปเลย
มีอะไรบ้างครับ
ครับก็มากันที่อย่างแรกเลยอย่างแรกนะครับผมสังเกตได้ว่า
อืม
เขาเนี่ยซ่อนความหมาย ของพระเยซูหรือต่างๆเนี่ยผ่าน perspective ครับ
อ่า
ซึ่งสังเกตว่ารูปเนี่ยจะเป็นลักษณะแนวระนาบแล้วก็มีจุดนำสายตาเนี่ยไปสู่ตรงกลางซึ่งตรงกลางนั่นคือพระเยซูนั่นเองครับผม
อืม อืม อ๋อ
อ๋อ
ครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็มีสัญญาอื่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผิดพลาดของเขาเพราะว่าด้วยความที่นิสัยของดาวินชีเขาเป็นคนชอบในยุคนั้นเนี่ยเขาแปลกแยกอยู่แล้วเขาชอบทดลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีเห็นความผิดพลาดหรืออะไรอย่างนี้ของเขาบ้างเล็กน้อยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ารูปนี้ก็เป็นหนึ่งในการทดลองของเขานั่นเอง
อืม
นะครับแต่แล้วก็ในมาพูดถึงเทคนิคกันดีกว่าที่เขาใช้ทำรูปนี้นะครับดาวินชีนะครับเลือกจะใช้เทคนิคปูนแห้งวาดภาพแทนนะครับผมซึ่งที่เขาใช้เทคนิคปูนแห้งแทนที่เขาจะใช้เทคนิคปูนเปียกเนี่ยก็เพราะว่าบางสีเนี่ยมันไม่สามารถทำได้สวยเท่านะครับผมเพราะว่าด้วยปฏิกิริยาเคมีที่เป็นด่างของปูนนะครับทำให้สีหมองไม่สดใส
อ่าเทคนิค
อ
เขาก็เลยได้ใช้เทคนิคปูนืแห้งมากกว่านะครับ
ม
อ๋อ
บวกกับเทคนิคปูนเปียกเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเขาต้องทำให้เสร็จก่อนที่ปูนมันจะแห้ง ซึ่งแน่นอนครับดาวินชีเป็นคนที่ ขึ้นชื่อได้ว่าอ้อยอิงที่สุดในการสร้างผลงานศิลปะของเขาแล้วนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงใช้เทคนิคปูนแห้งแทนการใช้เทคนิคปูนเปียกนั่นเองนะครับผมแล้วก็เลยทำให้เกิดเป็นผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับที่มีในชื่อว่า
ชื่อว่า อะไรฮะ
The Last Supper
Supper yeah เอากดผิดอันกดผิดอันเอาโทษกดผิดอัน
<laughs> ผิดเอฟเฟกต์ผิดเอฟเฟกต์
มุกเหรอ
อ๋ออ๋อโทษโทษ
นะครับ ก็และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของทั้งสองรูปที่เรามาพูดในวันนี้
อ่าใช่ครับผม
คุณปอนว่าทั้งสองรูปเนี่ยแล้วก็หรือทั้งศิลปินทั้งสองคนเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ
อืม
ครับผม
ผมคิดว่า เราจะพูดถึงในเรื่องของผลงานก่อนแล้วกันครับผม
ครับผมว่าไปครับ
ก็ไปในส่วนของ ผมจะเรียกเขาว่าดาวินชีกับแวนโกนะครับเราจะไปที่ทางดาวินชีก่อนครับอย่างที่คุณปอนบอกนะครับเขามีเทคนิค
ได้ครับ
พิเศษของเขาเทคนิคที่แปลกใหม่ อย่างที่คุณปอนว่าไปว่าในช่วงนั้นไม่มีใครทำเนาะเขาเลือกที่จะใช้ปูนแห้ง
ครับ ครับ
ในการทำผลงานศิลปะของเขาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกครับ
ไปที่แวนโกบ้างแวนโกก็มี เทคนิคการใช้พู่กันที่แปลกเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
เราจะเห็นได้จากหลายๆภาพของเขาเนี่ยเขาจะใช้การผู้กัน
ผู้
ผู้
เออ
กันครับ
กันผู้กัน
ผู้
ผู้กัน
ผู้กัน
กันโอ้ขอโทษ
โอเค <laughs> ผู้กันผู้กัน
ลิ้นพันนิดหน่อย
ลิ้นพันแล้วลิ้นพัน
ผู้กันครับ
เป็นการใช้พู่กันนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีการแบบว่าวาดเป็นเส้นๆเส้นๆทับๆกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนเราเห็นเป็นภาพที่บูดๆเบี้ยวๆที่เป็นเอกลักษณ์ของแวนโกกันนะครับผม
เป็นเส้นๆ อืม
ใช่
แต่ในส่วนของเรื่องของประวัติเรื่องของชื่อเสียงความโด่งดังของเขาซึ่งในช่วงแรกเนี่ย วินเซนต์แวนโกเนี่ยเขาไม่ได้ในยุคของเขาในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เป็นคนที่โด่งดังไม่ได้มีผลงานของเขามีชื่อเสียงเขาถูกมองว่าเป็นเหมือน
ใช่ครับ
วิปริต
คนที่มี วิปริตมีอาการทางจิตนะครับผม
โดนดูถูกต่างๆมากมาย
ใช่ถูกดู yes sir
แย่
<laughs> ครับผมแต่ตัดมาที่ดาวินชีเนาะ
ครับ
เขาก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในยุคนั้นเพราะว่าผลงานของเขานี่คือ
หลากหลายครับ
ดูแบบว่า genius นะครับมีความหลากหลายด้วย
ใช่ถึง ขั้นได้ฉายาว่าบุรุษแห่งยุคศิลปวิทยาการ
ใช่ครับต่างจากวินเซนต์แวนโกโดยสิ้นเชิงเลยครับ
อืม ครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดที่เรามาพูดกันในวันนี้นะครับ ในส่วน Wheatfield with Crows by Vincent van Gogh นะครับ แล้วก็ The Last Supper นะครับ โดย Leonardo da Vinci นั่นเองนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้พวกผม 3 คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับรายการ GCDC Podcast ในหัวข้อ Art Talk นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี
อาร์ตชอค สวัสดีคร
สวัสดีครั
คร
บ
ับ
ับ